ความรู้สึกประสบการณ์ในเรื่องของสินค้าตัวที่ชื่อว่าข้าวสาร Allove กันนะคะ ค่ะ วันนี้ไม่ทราบว่าคุณพี่รู้สึกอย่างไรกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวสารที่ชื่อว่า Allove บ้างคะ
ครับขอบคุณครับข้าวสาร Allove เป็นข้าวสารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ เหมาะกับกลุ่มลูกค้าในวงกว้างนะครับก็ก็หมายถึงว่าลูกค้าทั้งที่เป็นโรคเสื่อมโดยเฉพาะโรคเบาหวานนะครับก็สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อไม่ให้ค่าน้ำตาลอยู่ในระดับที่สูงนะครับและก็เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่สามารถ ควบคุมระดับน้ำตาลด้วยและก็ให้ระดับอินซูลินทำงานเป็นปกตินะครับแล้วก็มันยังมีส่วนช่วยในการเขาเรียกว่าต้านอนุมูลอิสระนะครับก็ทำให้เซลล์ของร่างกายทำงานเป็นปกตินะครับนั่นก็คือในแง่ของด้านสุขภาพนะครับโดยรวมของทั้งสองกลุ่มซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กว้างนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนอกนอกนอกจากที่จะ มีส่วนช่วยในการ ดูแลสุขภาพของทั้งสองกลุ่มที่ว่านี้แล้วนะครับ เนื่องจากข้าวสารนะครับข้าวก็เป็นอาหารหลักของคนไทยและคนเอเชียนะครับหรือของคนทั้งโลกก็ว่าได้นะครับก็ตอนนี้ก็ต่างประเทศหรือต่างทวีปก็ก็ บริโภคข้าวนะครับโดยเฉพาะข้าวจากเมืองไทยนะครับแล้วก็ข้าวสาร Allove เนี่ย ก็ก็ผลิตมาจากข้าวจากฟาร์มที่ ออร์แกนิกนะครับก็หมายหมายถึงว่าปลอดสารเคมีนะครับมีความปลอดภัยนะครับ ในกระบวนการผลิตทำให้ข้าวได้มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อทั้งสองกลุ่มเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยบริโภคข้าวนะครับคนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นโรคเสื่อมและก็คนที่สุขภาพปกติเนี่ยก็สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้นะครับเพราะว่าเราก็จะจำหน่ายก็คือสู่ผู้บริโภคในวงกว้างนะครับเมื่อเมื่อ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแรกๆได้รับประทานข้าว นี้ก็จะประทับใจนะครับก็จะเป็นการขยายธุรกิจเป็นการบอกต่อและก็สร้างรายได้โดยที่ไม่ยากเย็นอะไรนะครับทีนี้ก็อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ตระหนักถึงสุขภาพ ของการบริโภคข้าวนะครับและก็ ถ้าเล็งเห็นถึงความ โดยโดยเฉพาะการขยายธุรกิจของเราแล้วเนี่ยก็อยากให้มาสัมผัสและก็ลองติดต่อกับ นักธุรกิจที่ ทำธุรกิจของบริษัท Allove และก็ท่านจะได้เห็นว่าเรามอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่านขอบคุณครับ
อ่านะคะขออีกสักคำถามนะคะสำหรับข้าวสารออเลิฟกับข้าวสารที่มีอยู่ตามท้องตลาดหรือห้างสรรพสินค้ามีอยู่เยอะแยะมากมายมันแตกต่างอย่างไรในความคิดของพี่คะกับข้าวสารที่อยู่ตามท้องตลาดตามท้องตลาด
ครับอย่างที่บอกนะครับก็คือข้าวสารออเลิฟนี่เป็นข้าวสารออร์แกนิกนะครับและก็มีกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนนะก็ก็ก็คือว่าเป็นการที่ว่าเก็บรักษาคุณภาพของ ข้าวไว้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับจมูกข้าวนะครับซึ่งมีสารในการต้านอนุมูลอิสระ เพราะว่าถ้าเป็นข้าวโดยทั่วไปนี่ก็จะผ่านกระบวนการสีขัดสีแล้วก็ทำให้ สารอาหารที่มีประโยชน์นะครับหลุดหายไปในในกระบวนการผลิตนะครับทีนี้ของเราก็คือข้าวสารออเลิฟเนี่ยจะ มีมีกระบวนการผลิตที่ทำให้รักษาคุณภาพของข้าว
ทำให้น้ำตาล
นะครับและก็ ทำให้ ค่าน้ำตาลเนี่ยจะน้อยสุดในบรรดาข้าวโดยทั่วไปครับ
ก็สามารถที่จะพูดได้เลยนะคะว่าข้าวสารออเลิฟของเราเนี่ยนะคะก็มีค่าดัชนีน้ำตาลนะคะต่ำถึง ยี่สิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะก็สามารถที่จะ ตรวจเช็คหรือว่าหาศึกษาความรู้ได้นะคะว่าข้าวสารออเลิฟเนี่ยมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำเท่ากับ ยี่สิบสามจุดสี่สอง จริงหรือไม่นะคะณวันนี้นะคะก็ขอบคุณ คุณพี่ศักดิ์นันท์เอี่ยมศักดิ์มากนะคะที่ท่านได้ เปิดโอกาสนะคะศึกษาเรียนรู้นะในเรื่องของประโยชน์ของข้าวออเลิฟนะคะว่าประโยชน์ของข้าวออเลิฟมีความแตกต่างกับข้าวสารอื่นๆอย่างไรและ มีความประทับใจกับข้าวออเลิฟอย่างไรวันนี้ทุกท่านก็ได้รับ ได้รับฟังและก็ได้ดูพร้อมกับดิฉันแล้วนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ